ขอโทษนะคะ พอดีเมื่อกี้ได้ยินว่ากำลังรับสมัครนักแสดงใช่ไหมคะ
อ๋อใช่ครับ
มิ้นฉันว่าคนเนี้ยโอเคเลยนะแก ฉันน่ะอุตส่าห์หามา
เป็ด
คือผลการประชุมเนี่ยสรุปออกมาแล้วนะครับว่าน้องหงเนี่ย
ผ่าน ครับมาปากแข็งอีกนะ ฉันรู้จักเธอมาตั้งกี่ปีอย่าคิดนะว่าฉันจะจำเธอไม่ได้อะแล้วสรุปเธอต้องการอะไร
แน็ก เรากลับมาแล้ว
แต่ความรู้สึกที่ฉันมีให้เธออะมันก็หมดไปนานแล้วเหมือนกัน
ไม่จริงอ่ะ นายเป็นคนแรกเลยนะ ที่กล้าปฏิเสธฉัน และเราจะได้เห็นดีกัน
เราต่างคนจากต่างที่มา ความบังเอิญพายเราพบกัน เธอกับฉันจากคนแปลกหน้ากัน มาผูกพันโดยไม่ทันรู้ตัว มีขัดใจมีทะเลาะกัน จะกี่ครั้งฉันก็ยังมีเธอ จะสุขจะทุกข์เรามีกันอยู่เสมอ มีเธอและมีฉัน เพิ่งจะเข้าใจความรู้สึกนี้ ว่าเพื่อนดีๆจะทำให้ยิ้มออก เธอรู้สึกเหมือนฉันไหม ดีใจที่มีเธออยู่ด้วยกัน ในทุกๆวันที่ฉันมีเธอ ให้ได้เจอกับเพื่อนที่ไม่เหมือนใคร ขอบคุณที่วันนี้เธอยังอยู่ตรงนี้ ไม่ว่าจะร้ายหรือดีจะสักเท่าไร ขอแค่ใจเธอมีฉัน ขอแค่เราอยู่ด้วยกัน ขอแค่นัดกันมายิ้ม เพื่อนนอกกรอบ
Scene 1 take 2 cut 3วันที่ 4 เดือน 5 น้ำลาย6 Action
นายมันไม่มีหัวใจ
Cut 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 ยอดไม่อ่ะ เอาลงมันบังกล้อง
โทษครับโทษครับ
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ scene 1 take 3ค่ะ Action
นายมันไม่มีหัวใจ
Cut อารมณ์ยังไม่ได้เลยอ่ะขอแรงกว่านี้อีกได้ปะ ชมพู่ไม่ต้องเข้ามาแล้วออกไป เอาใหม่ Action
นายมันไม่มีสมอง นายมันไม่มีตับ นายมันไม่มีม้าม นายมันไม่มีเครื่องใน
โอ้ย หยุดได้แล้ว โอ้ยนี่ก็ตบจังเลย พุ่มกับครับกดอะไรกันหรือเปล่าเนี่ยไม่ผ่านสักที อุตส่าห์ไม่เล่นให้นะ นี่หน้าฉันช้ำหมดแล้วเนี่ย
งั้น เอา take เมื่อกี้ละกัน ทัน take เมื่อกี้โอเคปะ ทัน
ครับ
take เมื่อกี้อะโอเคไหม
พอดีว่าพี่มิ้นครับ กล้องมันแบตหมดไปตั้งแต่เมื่อไหร่ไม่ทราบอะครับ
แล้วทำไมไม่เช็คอะ
ขอโทษด้วยครับ
โอ๊ยพักกอง
โอ้ วันนี้ต้องถ่ายใหม่ไหมเนี่ย โอ้ ตายตาย
เป็นไงบ้างครับเหนื่อยไหมหลายเทคเนี่ยเจ็บมือแย่เลยดี
อ๋อเมื่อกี้เหรอไม่เป็นไรแค่นี้เองสบายมาก
อ๋อเก่งมาก
ฉันจะไม่ยอมให้เธอทำร้ายเพื่อนฉันเหมือนที่เธอทำกับฉันหรอกนะ เป็ด
ลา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 
โอ้ยมันจริงๆพอได้แล้วยอด
พี่วงหวินทำอะไรครับไม่ไปดูเขาถ่ายกันหน่อยพี่
อ่ะ เป็นอะไรของมัน
เอง
อะไร
ทำอะไรสักอย่างดิ
ทำอะไรอ่ะ
แบบ เรียกร้องความสนใจอ่ะ
อ๋อเรียกร้องความสนใจเหรอ
เงียบเชียว
วงหวิน อยู่ในผับตับตาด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 าตับตาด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 าตับตาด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 า ได้ผล อ่ะไอ
มีอะไร
อ๋อ
อ้าว ตั้งแต่เดินเข้ามาแกยังไม่พูดเลยสักคำอ่ะ
ใช่พี่แบบมีอะไรพูดผมได้เลยนะบอกผมได้เล่าได้เลย จริง
จะมีอะไรล่ะ ฉันมันก็แค่ พวกอวดรู้พูดจาไม่รู้เรื่องชอบทำตัวเป็นนักปรัชญา
รอบที่3แล้วพูดแบบเนี้ย
มันต้องมีการเข้าใจผิดอะไรเกิดขึ้นสักอย่าง
มันไม่ได้โกรธฉันใช่ไหม ต่อไปนี้นะ จะไม่ยุ่งเลย ถ้าหากมันทำให้เธอต้องกุ้มใจ โอ๊ยเป็นแฟนคลับนิโคเหมือนกันเหรอ
เปล่า
อ้าว
เป็นแฟนเพลง
แฟน
โหหมุนเตะ
ใครอ่ะ
ส
วัสดีค่ะ อ๋ออาจารย์สวัสดีค่ะ
ค่ะพอดีว่าครูเพิ่งไปทานข้าวมาจากที่ปารีส แบบ
ปารีส
celebrity style ก็เลยให้เขาใส่ถุงห่อมาให้อาจารย์อันนี้จ้ะ เด็กก็ทานกันไปเลยนะ
ครับ
แล้วก็ นี่ก็ไวน์ขาวนี่ เธอรับไวน์ต่อจากใครเธอรู้ไหมจ๊ะ
ใคร
ใครอะคะ
สิงโตนำโชค
สิงโต ไม่เก็บไว้ในกรงมาเลยครับ สิงโต
ส่วนนี้นะคะใครรู้ไหมคะ
ใครอะฮะ
นางแบบจาก Victoria's Secret
อ๋อ Secret น่าเก็บเป็นความลับอะไรไปเลย
เอาไปทิ้ง
โทษ
แล้วเป็นไงบ้างจ๊ะงานไปถึงไหนแล้วจ๊ะ
อ๋อถ้าตรงนี้เป็นจุดเริ่มต้นนะฮะ แล้วตรงนู้นเป็นเส้นชัย ตอนนี้เราอยู่
ใกล้จะถึงเป้าหมายแล้วใช่ไหมจ๊ะ
อยู่หน้าปากซอยเพิ่งออกมาก้าวเดียวเอง
อาจารย์คะ เพราะว่าตอนนี้ชมรมเราเริ่มมีปัญหาแล้วอะค่ะ
My god ไม่เป็นไรนะจ๊ะชมพู่เดี๋ยวครูเคลียร์ให้นะ
ทุ
กคน
สวัสดีค่ะอาจารย์
นี่ครูซื้อข้าวมาฝากนะจ๊ะ
มีข้าวด้วยขอหงกล่องนึงนะคะ
Of course นี่ก็คือข้าวหน้าเป็ดแล้วนี่ก็กะเพราเป็ดจ้ะ
เป็ดค่ะ
โอเคส่วนคนอื่นๆทีมงานนะจ๊ะเดี๋ยวครูขอคุยด้วยอะไรนิดหน่อยนะ We need to discuss something. Follow me มาเลยนะจ๊ะทุกคนมาเลยจ้า
จ้าจ้าดีดาดีดาดาดีดา
ดีดาดีดา
เดี๋ยวนี้กินเป็ดได้แล้วเหรอไง
กินได้สิอร่อยเดียว
ก็เธอเคยบอกฉันว่าเธอเบื่อเป็ด
นี่พอไม่ได้กินไปนานๆอ่ะมันก็หายเบื่อเองนั่นแหละ
นี่มีแต่ฉันคนเดียวสินะที่ไม่ได้กินมาตั้งหลายปีอ่ะ ฉันมันโง่เองอ่ะเอามานี่ แล้วเธอก็เลิกยุ่งกับทันได้แล้วนะ
ไม่ นายมีสิทธิ์อะไรมาห้าม เราไม่ได้เป็นอะไรกันสักหน่อยนะแน็ก
นี่ฉันจะไม่ว่าเธอเลยนะ ถ้าเธอชอบทันจริงๆอ่ะ แต่นี่เธอแค่หลอกให้เขาเสียใจอ่ะ ฉันไม่ยอมหรอก
ฉันจะทำอะไรมันก็เรื่องของฉัน นี่ แล้วเขาก็มาชอบฉันเองอะนะ ฉันไม่ได้ไปบังคับเขาเลย
นี่เธอทำอย่างนี้เพื่ออะไร เพื่อแก้แค้นฉันเหรอ มันได้อะไรขึ้นมา เธออย่าทำให้ฉันรู้สึกแย่กับเธอไปมากกว่านี้เลยนะ เรายังเป็นเพื่อนกันได้นะถ้าเธอต้องการนะ
ไม่ล่ะ เอาข้าวฉันคืนมาด้วย
ทุกคน จำได้ใช่ไหมที่อาจารย์เคยพูดว่าชมรมเราเนี่ยอยู่ไม่ได้จนถึงทุกวันนี้ ก็เพราะว่าความสามัคคี แล้วถ้าไม่มีความสามัคคีแล้วเนี่ย จะปิดชมรมเลยไหมล่ะฮะ
ให้มันแตกเลยดีกว่า ไม่ฟังอะไรทั้งนั้น
ปิด ปิด ก็คิดอยู่เนี่ย
ชมรมมันที่แรกที่เรารู้จักกันเลยนะ
แต่ละคนในชมรมไม่รักกันแล้วอ่ะ ปิดไปเลยก็ได้
ให้มันแตกเลยดีกว่า ไม่ฟังอะไรทั้งนั้น
นี่เจ๊ฉันเพิ่งปิดไปเองนะเนี่ย
ทุกคนคะ serious ค่ะ อาจารย์ หนูจะไม่ปิดชมรมนี้หรอกค่ะ
โอเค ไม่ปิดก็ไม่ปิด งั้นเรามาคุยกันดีกว่าไหมฟงหวิน เธอมีปัญหาอะไรหรือเปล่า
ไม่มีครับ
ไม่มีอะไรงั้นเหรอ เห็นเดินงอนเป็นตุ๊กตาเมายาคุมไข่ส้มตำอ่ะต้องหลายครั้ง
อ้าว แค่วันละเม็ดก่อนนอนเท่านั้นค่ะ
เจ๊ ก็ทุกคนน่ะบอกว่าผมเป็นผู้ ไม่รู้เรื่องแล้วก็เป็นพวกอวดรู้แถมยังชอบทำตัวเป็นนักปรัชญาอีก
ใครเป็นคนบอกเรื่องนี้กับเธอฟงหวิน
มันสำคัญด้วยเหรอครับถ้าเรื่องที่ทุกคนพูดอ่ะเป็นความจริงน่ะ
ฟงหวินไม่มีใครคิดกับนายอย่างนั้นหรอกนะ
แต่ฉันเคยคิดนะ แต่ไม่เคยพูดออกมา เสีย
โอเค ถ้าไม่มีใครพูดเรื่องนี้ก็โอเคแต่ทุกคนในชมรมยืนยันแล้วนะว่าไม่ได้คิดอย่างนั้นกับเธอ ท่าน
ครับ
เธอมีปัญหาอะไรหรือเปล่า
ก็มีนะครับอาจารย์โรสแต่ก็เป็นแค่เรื่องเข้าใจผิดนะครับ แน็ก คือเราขอโทษนะ เราผิดไปแล้ว
แต่ก็ยังยืนยันว่าฉันไม่ได้ตั้ง
นี่เองขอโทษข้าเรื่องอะไร
ก็เรื่องของไงคือเรารู้แล้วว่านายหวังดีกับเราอะ
อ๋อ เอ้านี่เองรู้เรื่องได้เหรอ
รู้แล้วเรารู้แล้วขอบคุณมากนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรแค่เองเข้าใจว่าข้าเป็นห่วงอะ ก็โอเคแล้วเว้ย
ขอบคุณมาก
โอเคเคลียร์กันเข้าใจก็ดีแล้วนะ แล้วมิ้นล่ะ
หนูทำไมล่ะคะอาจารย์
มีปัญหาอะไรหรือเปล่า
ก็ ไม่มีนี่คะ
มิ้นจ๊ะ ไม่มีอะไรก็ดีแล้ว แต่อย่าเอาเรื่องส่วนตัวเนี่ยมากระทบกับเรื่องงานเข้าใจไหม
ค่ะอาจารย์
งานทุกคนเข้าใจกันแล้วนะ
อาจารย์คะ เจว่ายังมีอีกเรื่องหนึ่งนะคะที่มันยังไม่เคลียร์ เรื่องนี้มันมีเงื่อนงำค่ะอาจารย์ เจว่าเจรู้ว่าใครเป็นคนบอกน้องฟงหวินเขาอย่างนั้น
เจรู้เรื่องนี้ด้วยเหรอจ๊ะ
โอ้โหเจ๊ก็รู้ทุกเรื่องฮะรู้ชัดรู้ลึกรู้จริงรู้ยิ่งกว่าทีวีพูครับท่านผู้ชมครับผม
เจรู้จริงๆเหรอคะ
เจว่าที่พวกเรามีปัญหากันน่ะมันมีต้นเหตุนะ เมื่อก่อนนะพวกเธอก็ยังดูรักกันดีแต่พอมีคนใหม่เข้ามาเท่านั้นแหละเว้ยมีปัญหากันทุกวัน
เจ๊จะบอกว่าปัญหามันมาจากคนนอกนั่นเหรอคะ
ถูกต้อง ให้มันได้อย่างนี้ฉลาดเหมือนกันนะเนี่ย เดี๋ยวพาไปโชว์ที่งานแสดงช้างดีกว่า
คือเจ๊สองคนจะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ย หงเป็นตัวการของเรื่องนี้เหรอ ฟงหวินสรุปเรื่องนี้ใครเป็นคนบอกเธอ
ก็น้องหงนี่แหละครับ ผมไม่น่าไปหลงเชื่อเขาเลย เห็นท่าทางฟิตฟิต แพ้เชลซีไป 2-0
นั่นมันหงแดงหรือเปล่า
โอ้
คนละหง
ก็น้องหงนี่แหละครับ คนเรา รู้หน้าไม่รู้ใจนะครับเนี่ย
เนี่ยก็ที่น้องแน็กกับน้องทันมีปัญหากันก็เพราะน้องหง แต่
อะไรเหรอคะเจ๊
อย่างนี้นี่เอง
อย่างนี้อะไรกันคะ
ก็ที่น้องหงอะมาคุยกับน้องมิ้นเรื่องน้อง
จะปิดปากเจ๊ทำไม
ก็ เจ๊แกปากเหม็นมากแกเหม็นมากสิกลัวพวกแกรับไม่ได้อะ
น้องมิ้นว่าเจ๊มีกลิ่นปากจริงๆเหรอคะ
ไปแล้ว
ชมพู่แล้วเธอโดนอะไรหรือเปล่า
ไม่มีอะไรนะคะ ไม่
ไม่มีอะไร
โอเค งั้นทุกคนไม่มีปัญหาอะไรก็ดีแล้ว
ผมต้องขอโทษทุกคนด้วยนะครับ ดันไปเชื่อคนอื่น แทนที่จะถามพวกเราก่อน
ผมก็ต้องขอโทษทุกคนด้วยนะครับ จริงๆแล้วผมมีเรื่องกับหงเอง เลยทำให้หงเนี่ย ต้องมาปั่นป่วนทุกคนแบบนี้ครับ
ช่างเหอะช่างเหอะจริงๆอ่ะนายก็ไม่ได้ผิดคนเดียวหรอก ถ้าพวกเราคุยกันก่อนอ่ะเรื่องแบบนี้ก็คงจะไม่เกิด
เอาล่ะคราวหลังเนี่ยนะ ถ้ามีปัญหากันอ่ะ เราก็ต้องใจเย็นๆ แล้วก็คุยกัน ไม่อย่างนั้นนะเรื่องมันก็จะไม่จบ แล้วสุดท้ายเราอาจจะเสียเพื่อนที่ดีที่สุดไปเลยก็ได้นะ เอาล่ะ ถ้าทุกคนเข้าใจกันแล้วเนี่ย เราก็มากอดกันดีกว่า
เจ๊มันตื่นมาแล้ว ตื่นเฉย
เจ๊ หง
ทุกคนคงรู้เรื่องกันหมดแล้ว ที่หงทำไป เพราะแค่อยากจะให้แน็กไม่มีความสุข เลยทำให้ทุกคนต้องเดือดร้อนกันไปหมด หงได้ยินที่ทุกคนพูดหมดแล้วล่ะค่ะ มันทำให้หงรู้ว่า คนในชมรมรักกันมากจริงๆ หงเคยฝันนะคะ ว่าหง อยากจะมีมิตรภาพที่ดีแบบนี้บ้าง แต่มันก็เป็นไปไม่ได้แล้วค่ะ อย่างน้อย ก็ขอให้หง ได้พูดคำว่า ขอโทษ นะคะ
หง
เรายังเป็นเพื่อนกันได้นะ
แม่
เราเล่น
เป็ด เรียกเป็ดนั่นแหละดีแล้ว หงน่ะไม่มีตัวตนตั้งแต่แรกแล้วล่ะ เรียกเป็ดดีกว่า อย่างน้อย เยาวราชก็ยังต้องการฉันนะ
เมื่อเป็ดพูดดังนั้น เธอจึงเดินจากทุกคนไปด้วยความปิติยินดีอย่างที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในชีวิต
น้องเป็ดจะไปไหนล่ะคะ
อ๋อปวดฉี่นะคะเจ๊คืออ้างตั้งแต่ตรงนั้นแล้วอะค่ะ เดี๋ยวขอไปฉี่ก่อนนะคะ เดี๋ยวมาเมาด้วยนะ
ดีค่ะ รีบมานะคะค่าส้มตำตอนนั้นยังไม่จ่ายเลยค่ะ ฉี่จริงหรือเปล่า
ในเมื่อทุกคนดีกันหมดแล้ว วันนี้เจ๊ก็จะปิดร้านเจ๊เลี้ยงทุกคนเองค่ะ
ปกติร้านเจ๊ไม่มีคนเข้าอยู่แล้วยังจะปิดอีกเหรอเนี่ย
ใช่ใช่จริงด้วยครับ น้องยอดอ่ะ
แล้วกินนะปิดสองร้านเลยนะกิน
เฮ้ย
เหนียวหมดเลยเหนียวหมด
นี่
สิ
เป็ดคนนั้นมาคุยอะไรกับเธอเนี่ย
เปล่านี่แฟนเก่านายก็ไม่ได้มาพูดอะไรทั้งนั้นอะ
ว่าแล้ว
เอาช้อนไหมจ๊ะ
พูดจริงๆใช่ไหมเขาพูดให้เธอหึงฉันใช่ไหม
เอาอะไรดี
หึงอะไรใครจะไปหึงนาย
ฉันคงคิดไปเองอ่ะแต่ว่าเป็ดอ่ะเขาเป็นคนปฏิเสธฉันนะ ฉันสวยเนาะก็ลืมเขาได้แล้วด้วยเพราะว่าตอนนี้ฉันมีคนที่ชอบอยู่แล้ว
Scene 9 cut 1 take 1 action
Scene 1 cut 2 take 3วันที่ 4 เดือน 5 น้ำลาย6โอ้ย
Action
นายมันไม่มีสมองนายไม่มีตับนายมันไม่มีม้านายมัน
มึนหัวนะ
สวัสดีครับ วันนี้นับเป็นโอกาสดีอีกครั้งหนึ่ง ที่กระผมและมิตรรักแฟนเพลงทุกท่านจะได้มาพบปะพูดคุยกันในงานเทศกาลครั้งนี้ครับลำดับต่อไปขอกราบเรียนเชิญท่านผู้อำนวยการนี่ไม่เหมือนพิธีกรโรงเรียน
เคยจำได้ใช่ไหมว่าที่เคยครูเคยพูดไว้ ทุกคนจำได้ใช่ไหมที่ครูเคยบอกว่า ชมรมเราเนี่ยอยู่มาได้จนถึงทุกวันนี้ก็เพราะว่าทุกคนมีความสามัคคีถ้าไม่มีความสามัคคีแล้วเนี่ยนะเราเห็นไหม
แม่แกปัญหามากเลย
Cut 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 Action
ทุกคน ยังจำได้ไหมที่ครูเคยพูดว่า ชมรมเราเนี่ยอยู่ไม่ได้จนถึงทุกวันนี้ก็เพราะว่าทุกคนมีความสามัคคีกัน ถ้าไม่มีความสามัคคีแล้วเนี่ย จะปิดชมรมเลยไหมล่ะฮะ
ให้มันแตกเลย
เอาใหม่เอาใหม่ เอาใหม่เอาใหม่
ทุกคน จำได้ใช่ไหมที่ครูเคยบอกว่าชมรมเราเนี่ยอยู่ไม่ได้จนถึงทุกวันนี้ ก็เพราะว่าทุกคนมีความสามัคคีกัน ถ้าไม่มีความสามัคคีแล้วเนี่ย จะปิดชมรมเลยไหมล่ะ
จะทำให้ยิ้มออก
โอ้
ทุกคนคงรู้เรื่องกันหมดแล้ว ที่หงทำไป อยากจะให้เด็กมีความสุข เลยทำให้ทุกคนต้องเดือดร้อนกันไปหมด แต่ หงได้ยินหมดแล้วนะคะ ทุกคนพูดกัน หงรู้แล้วว่า คนในชมรมรักกันมากจริงๆ หงเคยฝันนะคะ ว่าหงอยากจะมีมิตรภาพที่ดีแบบนี้บ้าง แต่มันก็ เป็นไปไม่ได้หรอกค่ะ อย่างน้อย ก็ขอให้หงได้พูดคำว่า ขอโทษ นะคะ